ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาเรียนต่อกันเรื่อง การซักประวัติและการตรวจร่างกายนะซึ่งเป็นตอนที่สาม นะครับก็พูดถึงสองตอนไปแล้วพูดถึงการ เต้นของชีพจรนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูการ การเต้นของชีพจรที่เป็นลักษณะแบบลึกแบบตื้นเราแบ่งเราย่อๆมาแล้วเรารวบรวมมาแล้วว่า มีอยู่ประมาณสี่แบบ นะจะก็คงจะ ฟังกันในตอนที่สองแล้ว <coughs> พอในตอนที่สามนี้ก็อาจารย์ก็ได้สรุปนะฮะลักษณะการเต้นชีพจรแบบลึกนะฮะแบบลึกนะครับซึ่งทำให้ง่ายการจดจำแบบลึกมีหกแบบ มีอะไรกันบ้างลองดูนะครับ อันที่หนึ่งคือลึกนะฮะเวลาจับเนี่ยคือต้องกดคำว่าลึกนี่คือต้องกดลึกๆคือกดต้องแรงกดแรงถึงจะลงไปถึงจะเจอการเต้น นะฮะลึกช้า ฮะช้ากว่าปกตินะฮะเม็ดใหญ่ แต่ช่วงจังหวะการเต้นนั้นเดินหรือเราการเต้นสม่ำเสมอหรือเรียกว่า เดินสม่ำเสมออันนี้จะหมายถึงว่า คนคนนั้นจะมีมีลักษณะกำลังน้อย ฮะอ่อนเพลียกำลังน้อย จะเต้นลึกช้าเม็ดใหญ่แต่ก็ยังถือว่ายังมีการเดินสม่ำเสมอ นะครับ ลึกช้าเม็ดใหญ่เดินเสมอก็คือกำลังน้อยอ่อนเพลีย ส่วนกรณีลึกแบบที่สองคือลึกเร็ว เม็ดปานกลางเดินเสมอ ลึกเร็วเม็ดปานกลางเดินเสมออันนี้จะลักษณะเหี่ยวแห้งหิวโหย คืออาการผอมแห้งหิวโหยนั่นเองแล้วก็หิวบ่อยพวกนี้นะ ก็เป็นลักษณะรูปแบบของการจับชีพจรนะครับ นะ อาจจะมีโรคพอประมาณนะครับ ส่วนแบบที่สามลึกเร็ว แรง เม็ดเล็กแต่ก็คงยังเดินเสมอ ลึกเร็วแรงเม็ดเล็กเดินเสมอพวกนี้จะสวิงสวาย คือแบบรู้สึกไม่สบายวิงเวียน อาจจะหงุดหงิดจิตใจนะครับ เรียกว่าการสวิงสวายนะครับลึกเร็วแรง เม็ดเล็กแต่เดินเสมอ อันนี้ นะแล้วก็สวิงสวายแล้วก็อ่อนเพลียมากนะครับมีการสวิงสวายอ่อนเพลียมาก สังเกตว่าอาการลึกนะก็คือแสดงว่าพลังการเต้นของหัวใจเนี่ยอ่อนนะครับจึงทำให้ต้องกดลึกลงไป นะครับเร็วเร็วด้วย นะครับสัตว์หัวใจเต้นเร็ว แต่นะแต่มีความแรงนะยังมีความแรงอยู่ แล้วก็แต่เม็ดก็ยิ่งเล็กอันพวกนี้จะอ่อนเพลียเพราะฉะนั้นการจับชีพจรนี้ก็สามารถ บอกสภาพร่างกายของคนคนนั้นได้นะครับ นะครับ ลึกเร็วแรงเม็ดเล็กเดินเสมอสวิงสวายอ่อนเพลียมากอันนี้ถือว่าเป็นโรคขนาดปานกลางค่อนข้างจะมาก นะพอลึกแล้วเม็ดเล็กนะดูจากเม็ดด้วยนะครับ ส่วนอันที่สี่ลึกแบบที่สี่ นะลึกแบบที่สี่ก็คือลึก เร็ว นะลึกแล้วเร็วจนนับเกือบไม่ทันเลย นะฮะ แต่ก็แล้วก็มีความแรง เม็ดเล็กเดินไม่เสมอด้วยหยุดเป็นพักๆนะฮะบางคราวก็สะดุด นะฮะก็คือลึกเร็วเราแสดงว่าพวกนี้มีพิษร้อนภายในมาก นะครับ เม็ดเล็กเดินไม่เสมอร้อนกระวนกระวายระส่ำระสายพวกนี้บางทีไข้สูงมากนั่นเอง ถึงอาจจะมีการคลั่งเพ้อได้ นะครับลึกเร็วแรงจนนับเกือบไม่ทันและที่สำคัญคือเดินไม่เสมอ นะดูที่จุดนี้ การเดินไม่เสมอก็คือการเต้นของหัวใจที่เต้นไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวเร็ว เดี๋ยว มีเร็วมีแรง มีเบามีค่อยนะครับหรือเดินเร็วเดินช้าอันนี้เราเรียกว่าเดินไม่เสมอนั่นเอง นะครับ อันนี้เรา ครับต่อไปนะครับก็เป็นลึก รูปแบบชีพจรการลึกแบบที่ แบบที่ห้านะครับ อันนี้จะลึกมากเลยก็คือต้องกด หาเวลากดจับชีพจรเนี่ยต้องกดลงไปลึกมากๆแล้วก็เร็วจนนับเกือบไม่ทัน นะเร็วจนนับไม่ทัน เม็ดเล็กนะฮะเม็ดเล็กเป็นที่สุด เดินไม่เสมอนะเม็ดเล็กเป็นที่สุด เดินไม่เสมอ นะครับ ก็จะมีลักษณะอาจจะเร็วสุดแล้วเดี๋ยวก็ช้าสุด นะครับ เร็วสุดช้าสุด เขามีลักษณะเหมือนนกกระพือปีกนะครับก็คือเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้า นะฮะหรือบางทีก็เร็วจนนับหรือไม่ทันหรือบางทีก็อาจจะช้าที่สุดเลยเม็ด นะฮะมีลักษณะเหมือนนกกระพือปีกพวกนี้จะมีก็เป็นชีพจรของคนที่ สลบหรือสติไม่สมปฤดี นะครับคือไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะสลบนั่นเอง จะมีอาการชีพจรลึกมาก เร็วจนนับเกือบไม่ทันเม็ดเล็กที่สุด หรืออาจจะช้าที่สุดนะจะสลับไปมา ถือว่าเป็นสติ นะพวกนี้สลบสติไม่สมปฤดีนั่นเอง ส่วนลักษณะการลึกแบบที่หก คือพวกนี้ลึกมากแล้วเม็ดเล็กที่สุดเลยคำแทบจะพบไม่พบเลย บางทีลึกมากแล้วคำเหมือนกับจะไม่เต้นเลยนะฮะ แล้วถือหรือเวลาคำแล้วไม่เต้นเลยแล้วก็ช้ามาก บางที ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุ๊บ หรือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีเองอันนี้ถือว่าใกล้ตายนะฮะถ้าเราไปจำชีพไปจับชีพจรใครที่มีลักษณะ ที่ลึกมากแล้วก็เล็กจนคำเกือบไม่เต้น นะฮะแล้วก็ ช้ามากนะครับอันนี้ถือว่าใกล้ตาย นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ การเต้นชีพจรแบบลึกซึ่งอาจารย์สรุปไว้เป็นหกแบบซึ่งจะได้จำกันง่ายๆนะครับ ต่อไปเป็นชีพจรกลุ่มที่เป็นลึกบ้างตื้นบ้าง นะมีลึกบ้างตื้นบ้าง นะพวกนี้ อ่ามีลึกบ้างตื้นบ้าง แล้วก็มีแรงจัดเร็วมาก อาจจะแรงจัดแล้วก็เร็ว เร็วมากเลย เม็ดเล็กบางบ้างกลางบ้าง คือขนาดเม็ดก็ไม่เท่ากัน หรือบางทีความลึกก็ไม่เท่ากัน บางทีสลับไปมา และที่สำคัญจุดเด่นก็คือเดินไม่เสมอด้วย ลักษณะมีชีพจรกวัดแกว่งเหมือนงูเลื้อย เดิน เจ็ดแปด ครั้งแล้วก็หยุด นะฮะ เดิน เจ็ดแปด ครั้งแล้วก็หยุดนะฮะ ลักษณะเหมือนงูเลื้อย เดิน เจ็ดแปด งูเลื้อยก็คือดิ้นรน อาการของคนนั้นก็จะมีลักษณะดิ้นรนระส่ำระสาย แล้วก็มีอาการร้อนเป็นกำลัง นะครับ ลึกบ้างตื้นบ้าง แรงจัดเร็วมาก มีการเร็วมาก ตึบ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 เงี้ยฮะ แรงด้วย แล้วก็อาจจะมีเล็กนะครับ แต่ที่สำคัญบางทีลึกๆแล้วก็เดินไม่เสมอ หยุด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  อาจจะมีหยุด นะหรือจะเดิน เจ็ดแปด ครั้งแล้วก็หยุด นะเป็นช่วงๆ อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะชีพจรของคนที่มีลักษณะอาการ ร้อนมาก แล้วก็ระส่ำระสายอยู่ไม่นิ่งนะดิ้นรนไปมานะครับ ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของ สำหรับโรคที่เราจะตรวจได้ทางชีพจรว่าผิดปกตินะครับ โรคที่สามารถตรวจได้ทางชีพจรที่ผิดปกติได้แก่โรคปวดศีรษะ และโรคสมองถูกกระทบกระเทือนพวกนี้ นะฮะมีอาการธาตุเสีย หัวใจพิการ นะฮะ ยาถูกยาพิษหรือยาเสพติด นะครับ พวกนี้ก็สามารถเจอว่ามัน มีชีพจรที่ผิดปกตินะครับถูกธาตุหัวใจพิการถูกยาพิษหรือยาเสพติดก็สามารถคลำได้ นี้การคลำเนี่ยเราอาจจะมีการคลำหา การการใช้เทคนิคการคลำ นะครับ คลำเพื่อตรวจร่างกาย หลักง่ายๆคือการตรวจร่างกายคือดูคลำเคาะฟัง จำไม่ดีนะฮะดูคลำเคาะฟัง การดูการคลำการคลำก็อาจจะเป็นการจับการแตะการลูบการคลำชีพจรก็ได้หรือการคลำไปที่บริเวณต่อมต่างๆ การคลำต่อมต่างๆนั้น นะครับก็ ต่อมต่างๆก็มีอย่างมากมายต่อม กรณีพวกต่อมน้ำเหลืองต่างๆสามารถคลำได้นะครับเราคลึงคลึงคลำดู ต่อมน้ำเหลืองพวกนี้ การตรวจอีกแบบหนึ่งคือการตรวจโดยการเคาะนะครับการเคาะนี่ก็สามารถช่วยให้เราวินิจฉัยโรคได้เพราะโรคบางอย่างก็มีลักษณะ การ ลักษณะเฉพาะของตัว สามารถใช้เทคนิคการเคาะเนี่ยมา มาตรวจหา หรือมาวิเคราะห์โรคได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคือการตรวจร่างกายเฉพาะที่ นะการตรวจร่างกายเฉพาะที่ที่นะครับ สิ่งที่เราจะตรวจในทางแผนโบราณนั้นเราก็จะตรวจเกี่ยวกับเส้นนะครับตรวจเกี่ยวกับเส้น นะเส้นที่เราจะตรวจก็ได้แก่เส้นอัสดากาศ เส้นสุมนา และเส้นอัมพฤกษ์นะครับ เส้นอัสดากาศอันนี้คือเส้นเลือดที่เลือดใหญ่ที่ ที่คอที่ขึ้นไปเลี้ยงที่ขึ้นจากหัวใจแล้วขึ้นผ่านหน้าดังหน้าคอด้านหน้าเนี่ยที่เวลาเขาบีบคอตายเขาบีบด้านหน้าเนี่ยก็คือไปกดเส้นเลือดใหญ่ เราเรียกว่าทางโบราณเราเรียกว่าเส้นอัสดากาศ นะครับ เส้นอัสดากาศ นะครับหรือเราเรียกเส้นขั้วหัวใจตอนบนก็ได้ นะฮะ การตรวจเส้นอัสดากาศนั้นเราก็ต้องรู้ตำแหน่งนะต้องมาตรวจเราต้องมาฝึกเนาะเราจะคงจะต้องมีการนัดไปฝึกปฏิบัติการตรวจเส้นต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับ เส้นอัสดากาศก็คือเส้นขั้วหัวใจเบื้องบนหรือตอนบน พวกนี้จะอยู่ระหว่างซอกคอและไหปลาร้าทางด้านหน้า นะครับเส้นอัสดากาศนะถ้าพิการ นะครับที่พิการนั้นเนื่องอาจจะเนื่องจาก โลหิตที่ฉีดจากหัวใจเพราะมันจะเป็นเป็นทางเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หัวใจ บีบเลือดผ่านมานั่นเอง นะครับตามหลอดเลือดถ้ามีการขัดข้อง นะเพราะมีการเกิดจากการเส้นที่เส้นอัสดากาศมีการตีบ หรือเป็นเม็ดขึ้นในเส้น นะครับ โดยถูกความร้อนหรืออาจจะถูกความร้อนความเย็นมากเกินไป นะโลหิตที่เดินตามหลอดเส้นอัสดากาศนั้นเดินไม่สะดวก ก็จะเกิดเป็น พิษนะฮะเกิดเป็นพิษได้ ก็จะทำให้เกิดอาการหัวใจพิการ นะครับเกิดโรคร้ายแรงขึ้น นะที่เราเรียกว่าโรคลมหกประการ นะอันนี้เราจะไปเรียนมันจะมีกล่าวไว้อีกทีหนึ่งในคัมภีร์ชวดาร นะซึ่งเราคงยังไม่ได้เรียน นะโรคลมหกประการ ได้แก่ลมชิวหาสดม ลมมหาสดม ลมทักขินทักษิณทักขินนโรธ นะฮะไม่ใช่ทักษิณนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแก้นิดนึง ทักขินทักขินนโรธทักขินขอไข่ ทักขินนโรธนะครับทักขินนโรธ นะเป็นลม ลมทักขินนโรธ นะครับแล้วก็ ลมตัตติยาวิโรธลมกาลสิงคีลมอีงุ้มเอียน นะครับพวกนี้ลมชิวหาสดนก็คือลิ้นกระด้างคางแข็ง ลมมหาสดมก็สลบ นะสลบไปเลยทักขินนโรธนี่ก็อาจจะมีการปวด ปวดมวนในท้องมากแล้วก็สลบไป นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะอาการที่โบราณเราสังเกตและบันทึกเอาไว้ว่าถ้าเส้นอัสดากาศตรงนี้มี มี เกิดการไหลเวียนไม่สะดวกก็จะเกิดอาการนี้ได้ถ้าเรามองแล้วอาการ พวกนี้เกิดจากการที่ในแผนปัจจุบันก็อาจจะมองถึงว่าเป็นการที่เลือดนะฮะสมองนั้นขาดเลือดไปเลี้ยงนั่นเอง นะก็จะเกิดการระบบการควบคุม ระบบของสมองที่มาควบคุมร่างกายไม่ได้ นะครับ การตรวจเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสุมนา คำว่าเส้นสุมนาคือเส้นขั้วหัวใจตอนล่าง นะครับเราเรียกโบราณเราเรียกว่าเส้นขั้วหัวใจตอนล่าง อันนี้เป็นเส้นที่อยู่ระหว่างทรวงอกเหนือลิ้นปี่ประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับจุดตำแหน่งของเขาเนี่ย เป็นตำแหน่งจุดเกิด นะฮะเหนือลิ้นปี่ประมาณหนึ่งนิ้วแต่จริงๆแล้วเส้นสุมนาเนี่ยถ้าตามหลักตามแนวเส้นของแผนโบราณเนี่ยเขาจะอยู่เหนือสะดือสองนิ้วนะครับเหนือสะดือสองนิ้วแล้วก็แล่นตรงขึ้นไป ผ่านลิ้นปี่ผ่านหน้าอก นะแล้วผ่านขึ้นไปอก ผ่านขึ้นไปคอแล้วก็ไปสิ้นสุดที่โคนลิ้น ฮะถ้าตามหลักเส้นสุมนา นี้เส้นสุมนาที่เราตรวจได้ก็คือเราจะตรวจที่เหนือลิ้นปี่ขึ้นไปประมาณหนึ่งนิ้ว เส้นสุมนาพิการ ถ้ามันพิการเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะเกิดจากการที่โลหิต ที่ฉีดออกจากหัวใจเดินไปตามหลอดเลือดนั้นขัดข้อง เพราะเส้นสุมนานั้นตีบหรือเป็นเม็ดขึ้นในเส้น นะครับโลหิตที่เดินตามเส้น นะก็เดินไม่สะดวกจึงเกิดความพิการขึ้น นะครับ ถ้าเส้นสุมนาพิการ แล้วเราเชื่อว่าอาจจะเกิดจากเส้นอิทาและปิงกลาเนี่ยไปเบียดไว้ หรือไปบีบหรือทับเส้นสุมนาไว้ นะก็มีผลทำให้โลหิต ออกจากหัวใจ นะฮะเดินมาถึงเส้นสุมนานั้นไม่สะดวก ก็จะเกิดเป็นพิษ ต่างๆหรือเกิดโรคต่างๆ นะฮะเกิดมามีผลทำให้หัวใจนั้นพิการ และก็ทำให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆเช่น เราเรียกลมมีพิษหกประการนั่นเอง ซึ่งจะกล่าวไว้ในคัมภีร์ชวดานได้แก่ลมที่เรียกว่าลมรัฐยักษ์ ลมกุมพันธยักษ์ ลมบาทจิตอ่าบาทจิตคงเคยคุ้นแล้ว นะก็คือละเมอเพ้อข้างเลยเจรจาด้วยผีลมพุทธยักษ์ก็คือแยกแข้งแยกขานะนะฮะดิ้นไป อสวมุขขีลมอินทรธนู อันนี้อันนี้ก็ เป็นลมที่เกิดจากเส้นสุมนา นะฮะถูกเบียด ด้วยเส้นอิทาและปิงคลา นะครับอันนี้ก็เริ่มมีคำว่าเส้นมากมายนะครับ นะเมื่อแก้หายแล้วคราว นะฮะเมื่อแก้หายแล้ว บางคราวก็จะกลายเป็นอัมพาต นะครับแล้วอาจจะเกิดโรคร้ายแรงอีก ต่างๆมากมาย นะถ้าเราวิเคราะห์ในแนวของแผนปัจจุบันแล้วเส้นสุมนาก็จะอาจจะเป็น เอ่อเป็นเส้นเลือด เป็นเส้นที่ออกจากหัวใจ นะครับอยู่ในช่วงอก อันนั้นก็จะควบคุมระบบ เส้นเลือดพวกนี้ก็จะไปควบคุม ระบบการไหลเวียน ที่ขึ้นไปสมองหรือขึ้นตามร่างกายได้ด้วย นะครับแต่โบราณเราเชื่อว่าทำให้เกิดลมมีพิษหรือโรคหรือโรคนั่นเองหกประการ คือลมรัฐยักษ์ลมกุมพันธยักษ์ นะครับลมบาทจิตลมพุทธยักษ์ลมอัศวมุขีลมอินทรธนู นะครับ อันนี้ก็พูดถึงเส้น ต่อไปเป็นการตรวจเส้นอัมพาต เอ่ออัมพฤกษ์เส้นนี้อยู่เหนือสะดือหนึ่งนิ้วนะครับ เส้นอัมพฤกษ์นี้อยู่เหนือสะดือหนึ่งนิ้ว เป็นเส้นที่ต่อเนื่องจากเส้นสุมนานั่นเอง ก็มีหน้าที่รับโลหิตที่ออกจากเส้นสุมนา จ่ายไปยังตามอวัยวะตอนล่างได้แก่ขาและเท้า นะครับ อันนี้ถ้าแผนถ้าเราทางลำหลักกายวิภาคศาสตร์แล้วก็น่าจะเป็นเส้น เอ่อ เส้นเลือดนะครับที่ไหลลง ไปเลี้ยงทางขาขาผ่านหน้าอกผ่านท้องนะครับแล้วลงไปที่ขา อันนี้แต่ใน แผนโบราณเราเรียกว่าเส้นอัมพฤกษ์ เส้นอัมพฤกษ์ที่พิการนั้นเนื่องจากเอ็นที่รองรับเส้นนี้ เป็นเมล็ดแข็งหรือตึง เมื่อแข็งหรือตึงเกินไป ก็จะดันให้เส้นอัมพฤกษ์ให้โค้งขึ้นหรือให้โก่งขึ้น นะครับเมื่อโลหิตเดินมาถึงเส้นนี้ก็เกิดการติดขัด ขัดข้อง นะจะจ่ายไปตามเส้นอื่นก็มิได้นะครับ โลหิตในเส้นนั้นก็เกิดมีพิษขึ้น จึงเกิดโรคต่างๆได้หลายประการ ได้แก่โรคอัมพฤกษ์กำเริบ ทำให้นอนไม่หลับ อาจจะมีการสะทกสะท้านกระตุกตามเส้น หรือหัวใจสั่นเต้นสะดุ้ง นะอันนี้ก็เป็นลักษณะการสังเกตของโบราณเราครับ ทีนี้ก็พูดถึงเส้นที่สำคัญสามเส้นที่เราตรวจไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีในการตรวจร่างกาย ต่อไปนะครับวันนี้ตอนนี้อาจารย์ขอจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ